สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 1 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนกันนิดนึงนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นรถแล่นบนถนนค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากอะไรคะ แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเอ่ย เด็กๆคิดนะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นภาพน้ำตกนะคะ เด็กๆดูภาพนะคะ เป็นภาพน้ำตกที่มีน้ำ ทำไมคะเด็กๆ ที่มีน้ำไหลจากที่สูงลงมายังที่ต่ำ แล้วกระทบกับผิวน้ำที่อยู่ด้าน ล่างใช่ไหมคะ เด็กๆดูแล้วคิดตามคุณครูนะคะว่า ภาพน้ำตกนี้ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากอะไร หนึ่ง แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ หรือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ใช่แล้ว เป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติค่ะ ถูกกันไหมคะ ภาพต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นภาพฟ้าผ่าใช่ไหมคะ ฟ้าผ่าเนี้ยมันจะเกิดเสียงใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็น แสงสว่างอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่าฟ้าแลบใช่ไหมคะนักเรียน เด็กๆดูนะคะว่าภาพฟ้าผ่าเนี้ยจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพรถไฟกำลังแล่นนะคะ ให้เด็กๆจินตนาการว่ารถไฟคันนี้เนี่ยกำลังวิ่งใช่ไหมคะ จะทำให้เกิดเสียง และเสียงนั้นน่ะ เป็นเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่าเสียงที่ มนุษย์สร้างขึ้นคะ นักเรียนลองคิดนะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะรถไฟเป็นสิ่งที่ มนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้นมาใช่ไหมคะ ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ใครตอบถูกทั้ง 4 ภาพเลยคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อสุดท้ายค่ะ ข้อใดคือแหล่งกำเนิดเสียง กอไก่ สายกีตาร์สั่น ขอไข่ขนนกลอยในอากาศ ขอควายแก้ววางบนโต๊ะ นักเรียนคิดนะคะ ถ้าแหล่งกำเนิดเสียง จะเกิดขึ้นได้ต้องเป็นยังไงคะ คิดนะคะ ต้องสั่นใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงจะต้องสั่น นักเรียนดูสายกีตาร์มันสั่น มันก็เลยเป็นแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ ส่วนข้อขอไข่ขนนก ลอยในอากาศนี่ไม่ใช่ คอควายก็เป็นแหล่งกำเนิดเสียงได้ แต่ว่าทำไมคะ มันไม่ได้สั่นใช่ไหมคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกัน2ข้อนี้ ก็จะเป็นข้อกอไก่ นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ก่อนอื่นคุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่า เสียงเคลื่อนที่อย่างไร ให้นักเรียนคิดไว้ในใจนะคะ ว่าเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ กิจกรรมการทดลองนะคะ ในเรื่อง การเคลื่อนที่ของเสียง การทำกิจกรรมทดลองนะคะ ก็จะเป็นการทำกิจกรรมทดลองเพื่อตรวจสอบการคาดคะเนของเรานะคะว่าถูกต้องไหม เมื่อสักครู่เราคาดคะเนหรือคิดไว้ว่าเสียงเคลื่อนที่อย่างไรใช่ไหมคะ เราจะมาตรวจสอบกันดูว่า เสียงน่ะเคลื่อนที่อย่างไร เดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆกำหนดจุดขึ้นมาทั้งหมด 6 จุดนะคะ ให้ตรงกลางเป็นเพื่อนยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 เป็นเด็กๆทุกคนนะคะ ตามรูปเลย นักเรียนสามารถกำหนดจุดได้เลยนะคะ แล้วทีนี้ เรามาดูกันว่า เราจะได้ยินเสียงปรบมือของเพื่อนๆเนี่ย ใน ตำแหน่งไหนบ้าง ในจุดไหนบ้างที่เรากำหนดไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาบันทึกผลการทดลองนะคะ บันทึกผลการทดลองข้อแรกเลยที่คุณครูถามว่า ทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงอะค่ะ มันเคลื่อนที่อย่างไร มันเป็นการคาดคะเนตั้งแต่แรกเลย ให้นักเรียนอาจจะคาดคะเนโดยการตอบถูกหรือไม่ถูกก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นการทดลอง นักเรียนเขียนได้เลยค่ะ ตรงที่ครูติ๊กถูกสีแดงไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบันทึกผลการทดลองกัน ค่ะสำหรับตารางการทดลองนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ในภาพนะคะ จะมี ผลการทดลองที่เราคาดคะเนนะคะ ก็จะมี ตำแหน่งจุดที่เรากำหนดไว้ทั้งหมด 5 จุดนะคะ นักเรียนได้ยินเสียงไหม หรือไม่ได้ยินเสียงนักเรียนสามารถ ติ๊กได้เลยนะคะ ติ๊กถูก ถ้าได้ยินก็ติ๊กที่ได้ยิน ถ้าไม่ได้ยินนักเรียนก็ติ๊กที่ไม่ได้ยิน อันนี้เป็นการคาดคะเนก่อนนะคะ แล้วทีนี้ เราจะมาดูผลการทดลองอีกที ว่าเป็นตามที่เราคาดคะเนไหม ค่ะเดี๋ยวเราลองมาทำดูพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนทำสัญลักษณ์ทั้งหมด 6 จุดบนพื้นนะคะ นักเรียนสามารถใช้กระดาษก็ได้ หรือว่าจะเป็น ชอล์กหรือไม่ก็เป็นสกอตเทปก็ได้ค่ะ ติดไว้เป็นวงกลมนะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นภาพให้ดูว่า 6 จุดทำยังไง เนี่ยค่ะ ตามภาพของคุณครูเลย จะมีทั้งหมด 6 จุด โดยมีตรงกลาง เป็นคนที่ปรบมือให้เรา แล้วก็ล้อมรอบทั้งหมด 5 จุดนะคะ นักเรียนทำตามได้เลยนะคะ ค่ะ ภาพนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเราอยู่ในห้องเรียนเราก็จะยืนกันแบบนี้ใช่ไหมคะ จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะเป็นเด็กๆยืนล้อมรอบใช่ไหมคะ 5 จุดด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านนักเรียนก็แทนตัวเอง ได้เลยในแต่ละจุดนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านกัน เราก็ลองฟังคนที่อยู่ตรงกลาง เขาเป็นคนปรบมือให้ว่าเราจะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวลองทำกันดูนะคะเด็กๆ ค่ะ ลองคาดคะเนดูว่าคนที่ยืนตรงกลางปรบมือ1ครั้งนะคะ อันนี้เราคาดคะเนไปแล้ว แล้วเราบันทึกผลได้เลยค่ะ ในตาราง นี้ ทีนี้เราจะมาดูผลการทดลองนะคะ ผลการทดลองที่เราทำกันนะคะ ก็จะมีได้ยินเสียงกับไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ นักเรียนดูตามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงในตำแหน่งที่1 นักเรียนก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ และในตำแหน่งที่2 หรือถ้านักเรียนไม่ได้ยินในตำแหน่งที่1 นักเรียนก็ติ๊กที่ไม่ได้ยินในตำแหน่งที่1 นักเรียนก็ติ๊กได้เลย และตำแหน่งที่2 ถ้านักเรียนได้ยิน นักเรียนก็ติ๊กได้ที่ตรงได้ยินเสียงเพื่อนปรบมือค่ะ และถ้านักเรียนไม่ได้ยิน นักเรียนก็ติ๊กที่ไม่ได้ยินนะคะ หรือว่าในตำแหน่งที่3นะคะ ตำแหน่งที่2 3เนี้ย นักเรียนสามารถ บันทึกผลการทดลองได้เลย 2 3 4 5 ค่ะ บันทึกได้เลย ถ้านักเรียนได้ยิน นักเรียนก็ติ๊กถูกนะคะ ค่ะ ให้เพื่อนที่ยืนอยู่ตรงกลางปรบมือไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนฟังเสียงปรบมือและสลับตำแหน่งไปจนครบ 5 จุดเลยนะคะ ตามรูปที่คุณครูขึ้นให้เลยนะคะ และทีนี้มาบันทึกผลการทดลองนะคะ ว่า ผลการทดลองนักเรียนเป็นยังไง ทีนี้ก็จะมีคำถามนะคะว่า เสียงเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดบ้างนะคะ นักเรียนก็สามารถตอบให้คุณครูได้เลยนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นสรุปผลจากการทำกิจกรรมนะคะ พบว่าเสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไป นักเรียนก็ลองบันทึกกิจกรรมดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมก็นำมาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะเด็กๆ